สวัสดีครับ เรามาพบกันในคลิปนี้นะครับ เป็นวิธีการ เช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่รถแล้วนะครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ของรถญี่ปุ่นทั่วๆไปก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำ นอกจากว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบ กึ่งแห้งนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าไฮบริด หรือว่าในรูปแบบของแบตเตอรี่แห้งเลยก็ได้นะครับ แต่แบตเตอรี่น้ำก็จะใช้งานได้ นาน แล้วก็มันจะมีประจุไฟได้ ใช้ได้นานกว่านะครับ แล้วก็ชาร์จได้ง่าย แล้วเราก็ดูแลรักษาแบตเตอรี่แห้งเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ โดยปกติเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับหกช่อง นะครับ วิธีการทำง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับ คุณเป็นผู้หญิงก็สามารถทำได้ เราจะเปิดได้ง่ายเลย ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆเนี่ยสวิตช์เปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เด็กๆก็จะเปิดได้ เอานี่เดี๋ยวเรามีเด็กมาช่วย ลองเปิดให้ดูหน่อยนะครับ หนึ่งฝา นะครับ หมุนออกมาเลย นะครับ ถ้ามันแน่น โอเค นะครับ เปิดระวังไว้ระวังมันหล่นหายนะครับ โอเคนะครับ เปิดไว้ ถ้ามันแน่นนะครับ ถ้ามันแน่นเราทำไงครับ ก็ เอาผ้าเนี่ยนะครับ นี่ผ้าเช็ดรถเราเนี่ยมาจับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะ มันก็จะเปิดออก นะครับ เปิดออกมาแค่นี้เอง แต่เก็บฝาไว้ระวังฝามันหล่นลงไปใต้ท้องรถนะครับ คราวนี้วิธีการสังเกต นะครับ ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่เนี่ย มันดูตรงไหนล่ะนะครับ ถ้าเราดูด้านข้างเราจะไม่เห็นใช่ไหม จะไม่เห็นเหมือนหม้อน้ำใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหม้อน้ำอย่างเงี้ย ก็จะเห็นใช่ป่ะ จะมี full มี max มี min ใช่ไหมครับ แต่น้ำกลั่นแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ทึบหมดเลยใช่ป่ะ เราจะมองไม่ออกนะครับ วิธีการนะครับ เปิดขึ้นมา เอาแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรมาก นะครับ เราดูงี้ครับ ตอนนี้ทุกคนเห็นระดับน้ำใช่ไหม ไฟส่องนิดนึงนะครับ จะเห็นระดับน้ำอยู่ เนี่ยครับ เติมให้มันอยู่ระดับนี้ ให้มันต่ำกว่า ฝาด้านบนน่ะ ต่ำกว่าคอมันน่ะนะครับ คอมันก็คือตรงเนี้ย ขอบด้านบนของมันเนี่ยนะครับ ต่ำลงไปประมาณหนึ่งข้อนิ้วเนี่ยครับ เอาจุ่มลงไป ไฟไม่ดูดนะ ไม่ต้องกลัว เนี่ยหนึ่งข้อนิ้วเท่านั้นเอง ง่ายๆนะครับ กะด้วยตาก็ได้ เห็นปะ ให้มันอยู่ประมาณนี้ นะครับ แค่นี้เอง นั่นก็คือ ระดับน้ำกลั่นของคุณอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถ้ามันน้อยล่ะ ถ้ามันน้อยทำยังไง อันนี้ โอเค สมมติอันนี้มันน้อย เราก็เอาน้ำกลั่นมาแบบนี้ง่ายๆ เติมลงไป จอก สมมติว่าเติมลงไป นี่ครับ ทำท่าเติมลงไป นะครับ ก็ ลองดูดิ อันนี้โอเคไหม อันนี้หายไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ที่จริงมันจะมีคออยู่ด้านในนะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นแถบพลาสติกอยู่ด้านใน แต่ยังเอาง่ายๆเลยเนี่ย ข้อนิ้วก้อยเนี่ย เสียบลงไปนะครับ เล็งกะด้วยตา แล้วก็ เติมให้ครบ เปิดดูให้ครบทั้งหกช่องนะครับ เปิดดูให้ครบ ข้อระวังก็คือ ข้อควรระวังก็คือเรื่องของอะไรครับ อย่าทำฝาไอ้นี่มันหายนะครับ ในแบตเตอรี่บางรุ่นเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็นฝาแบบที่ เรียบไปกับตัวแบตเตอรี่ใช่ไหม ให้ใช้ไขควงหรือเหรียญห้า จิ้มลงไปแล้วก็บิดนะครับ วิธีง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ เราก็ตรวจสอบสภาพแบตเตอรี่ของเราได้แล้ว ดูนะครับ อันนี้ไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ ไม่เคลอะไม่อะไรเลย อันนี้เป็นขั้วบวกก็ไม่เลอะนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น โลนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้มาลูกที่สองของรถคันนี้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ วิธีง่ายๆ แล้วก็น้ำกลั่นก็ไม่แพงนะครับ ไปซื้อมาติดรถไว้ เราก็ดูประมาณสัก เดือนละครั้งนะครับ ไม่ต้องไปให้ช่างให้มันเสียเงินนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ